เห็นอากงมอบสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราแล้ว พวกเราชาวสมุดโคจรก็อดไม่ได้ครับ ที่จะนำสิ่งดีๆมามอบให้กับคุณผู้ชมบ้าง ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลง เป็นหวัดได้ง่ายๆ และเป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้ อยากจะทราบว่าเราสามารถป้องกันอาการเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณจ๊อบสำหรับคำถามที่ถามมานะคะ ในช่วงหน้าหนาวเชื้อโรคต่างๆเจริญเติบโตได้มากขึ้น เชื้อหวัดติดต่อกันง่ายนะคะ โดยการสัมผัสเชื้อโรค จากการไอจามจากน้ำมูกของผู้ป่วย ในคนเป็นภูมิแพ้ถ้าได้รับเชื้อหวัดมา ก็จะสามารถมีอาการได้มากกว่าคนทั่วไป โดยเฉพาะผู้ที่เป็นหอบหืด ดังนั้นเราจึงควรป้องกันตัวเอง โดยการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยการออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ ในคนที่เป็นหวัดควรใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่อไอหรือจามนะคะ นอกจากนี้การล้างมือบ่อยๆ การใช้ช้อนกลางเมื่อต้องรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น ก็จะช่วยป้องกันได้มากค่ะ ที่สำคัญในคนที่เป็นภูมิแพ้ อย่าลืมหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ด้วยนะคะ จึงจะได้ผลดี ง่ายๆเพียงแค่นี้เราก็สามารถป้องกันตัวเองจากการเป็นหวัดและเป็นภูมิแพ้ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ เรียกว่าได้ประโยชน์มาก ๆ เลยทีเดียวครับ ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชครับ และถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้อาหารที่วางอยู่ข้างหน้าเรา มีชื่อว่าอะไรครับ
สุกี้ยูนนานค่ะ